เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาอัปเดตความคืบหน้า การจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา เห็นชอบหลักเกณฑ์และเงื่อนไขวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี หกห้า นะคะ เพื่อให้การจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นแก่ผู้ประสบภัยเป็นกรณีพิเศษ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยใน หกสิบหก จังหวัด โดยข้อมูลล่าสุดณวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ จังหวัดที่ไม่เข้าเกณฑ์ สิบ จังหวัดนะคะ ก็จะมีกระบี่ ชุมพร ตราด นครศรีธรรมราช นราธิวาส พังงา แพร่ แม่ฮ่องสอน อำนาจเจริญ และอุตรดิตถ์ ทีนี้เรามาดูหลักเกณฑ์สำหรับการจ่ายเงินเยียวยานะคะ ความเสียหายตั้งแต่ หนึ่ง วันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่เกิน สามสิบ วัน และทรัพย์สินเสียหายอัตราจ่ายนะคะ ครัวเรือนละ ห้าพัน บาท ความเสียหายเกินกว่า สามสิบ วัน แต่ไม่เกิน หกสิบ วัน อัตราการจ่ายครัวเรือนละ เจ็ดพัน บาท ความเสียหายเกินกว่า หกสิบ วันขึ้นไปนะคะ อัตราจ่ายครัวเรือนละ เก้าพัน บาทมาดูสรุปการโอนเงินล่าสุดนะคะ ธนาคารออมสินได้โอนจ่ายเงินให้แก่ผู้ประสบภัยแล้ว สิบสาม ครั้ง สี่แสนเก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ครัวเรือน เป็นเงิน สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้าน ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งโอนจ่ายไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ สามสิบเอ็ด มกราคม และวันที่ หนึ่ง สอง สาม หก เก้า สิบสาม สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ และทั้งนี้นะคะ ฟังดีๆนะคะ ไม่สามารถโอนเงินได้จำนวน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครัวเรือน และกำหนดการโอนเงินครั้งต่อไปครั้งที่ สิบสี่ นะคะ ซึ่งคาดว่าจะจ่ายเงินได้ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยปภ.ได้ส่งบัญชีรายชื่อครัวเรือนในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พิจิตร ลพบุรี นนทบุรี อ่างทอง นครราชสีมา นครปฐม ชัยภูมิ ปราจีนบุรี พิษณุโลก พะเยา ฉะเชิงเทรา สมุทรสงคราม เชียงราย สระบุรี ระยอง ตาก ศรีสะเกษ สิงห์บุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สุโขทัย ร้อยเอ็ด และสตูล จ่ายเงินนะคะ จำนวน ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน เป็นเงิน สามร้อยยี่สิบเก้าล้านแปดแสน หกหมื่นหกพัน บาทสำหรับครั้งที่ สิบสี่ นะคะ และอยู่ระหว่างส่งตรวจสอบความถูกต้องของเลขประจำตัวประชาชน ก่อนส่งต่อให้ธนาคารออมสินอีก สิบสอง จังหวัดนะคะ ห้าพันสามร้อยสิบสอง ครัวเรือน จำนวนเงิน ยี่สิบหกล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท สิบสอง จังหวัดได้แก่ชัยภูมิ สุโขทัย สุพรรณบุรี ขอนแก่น อุทัยธานี ปทุมธานี อุบลราชธานี เพชรบูรณ์ กรุงเทพมหานคร พระนครศรีอยุธยา สมุทรปราการ และกาญจนบุรีนะคะ ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ อัปเดตการโอนเงินเยียวยาน้ำท่วมครั้งต่อไปครั้งที่ สิบสี่ ซึ่งคาดว่าจะโอนได้ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ